สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara สิริภาประภากรนะคะ อันนี้คือพระบรมมหาราชวังหรือพระราชวังลาวนะคะเป็นที่ประทับของเจ้ามหาชีวิตนะคะหรือพระมหากษัตริย์ลาวนั่นเองนะคะ นี่คือพระราชวังนะคะก็ที่เราได้เห็นเคยเห็นเป็นต้นตาลเนาะไม่นึกไม่ฝันว่าอาจารย์ yasothara นะคะจะได้มาเห็นต้นตาลนะคะ บอกว่าเอ๊ะก็ถ่ายรูปเข้ามาจากทางนี้ทำไมสวยจังเลยนะคะ วันนี้นะคะได้มาเห็นแล้วอยู่หลวงพระบางนี่เองนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราค่อยออกมาดูทีหลังละกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านไปดูข้างในก่อนนะคะ ข้างในนี้จะเป็นที่ประดิษฐานนะคะพระบางนะคะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ที่นี่เคยเป็นที่ว่าราชการสำคัญและเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ลาวในอดีตด้วยนะคะ ทุกวันนี้นะคะที่นี่ก็ยังถือว่าเป็นมรดกโลก และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะของชนชาติลาวด้วยนั่นเองนะคะ ที่นี่มีความงดงามแล้วก็มีความสวยงามนะคะ ในฐานะเป็นมรดกโลกนะคะ และก็ถือว่าเป็นพระบรมมหาราชวังเป็นที่ประทับของเจ้ามหาชีวิตนั่นเองนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็จะมีความแบบเรียบหรูนะคะ เรียบง่ายงดงามสวยงามนะคะ มากนั่นเองนะคะ นี่นะคะเป็นที่ประทับของเจ้ามหาชีวิตนะคะ ท่านผู้ชมพูดง่ายๆคือเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ เราก็จะเห็นมีงานพระราชพิธีต่างๆ ที่มีพระมหากษัตริย์เดินขึ้นเดินลงนะคะ มีอาณาจักรล้านช้างนะคะ ก็จะมีช้างสามเศียรเอราวัณนะคะกางด้วยเศวตฉัตรนะคะ ด้านหน้านะคะแล้วก็จะเป็นธงชาติลาวนะคะ ในปัจจุบัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะอัดวิดีโอหรือถ่ายรูปได้นะคะ